สะเทือนวงการสีกากีหลังจากมีผู้เสียหายนะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียกว่าเขาเป็นผู้ต้องหาด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเขามีหมายถูกออกหมายจับจากทางตำรวจนะฮะตำรวจชุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะมีการไปติดตามกลุ่มผู้ต้องหาเหล่านี้ซึ่งเป็นผู้ต้องหาเปิดเว็บพนันออนไลน์คือพูดง่ายๆว่ามีเอี่ยวกับพวกพนันออนไลน์แหละฮะ แต่ตำรวจชุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะกลับกลายเป็นว่า นำตัวผู้ต้องหาเหล่านี้ ไปรีดทรัพย์เรียกเงินกว่า140 ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้ กลุ่มผู้เสียหายเหล่านี้กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยที่กลายเป็นผู้เสียหายนะฮะเขาไปแจ้งความนะฮะเขาตัดสินใจ6คนด้วยกันไปแจ้งความที่สภ.คูคตในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี แต่ที่มันน่าตกใจตามรายงานที่ออกมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะว่าคนที่อยู่ในกระบวนการนี้ คือทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีครับนี่พลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรนะฮะ รายงานบอกท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ด้วย คุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์นี้ เกิดขึ้น6จุดด้วยกันในพื้นที่กรุงเทพมหานครในห้องทำงานของทางท่านผู้การผมย้ำนะฮะว่านี่คือรายงานนะครับแล้วก็ที่สภ.บางละมุงสภ.แสนสุขจังหวัดชลบุรีที่ลานจอดรถในหมู่บ้านฉัตรนรงค์3ลำลูกกาปทุมธานีแล้วก็ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย เป็นพฤติการการก่อเหตุเมื่อ 23-27 พฤษภาคมที่ผ่านมาต่อเนื่องกัน คุณผู้ชมฮะเรื่องราวเรื่องนี้ ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆแบบนี้นะครับว่าจุดเริ่มต้นมาจากผู้เสียหายท่านนี้ครับที่ไปเอี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์นะครับชื่อว่าธนินวัฒน์ เขาให้การว่าเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมเวลาประมาณบ่ายโมงถูกตำรวจชุดศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีคือตำรวจไซเบอร์นะฮะเข้าตรวจค้นจับกลุ่มแล้วก็มีการพาตัวไปพบท่านผู้การจังหวัดชลบุรีคือเจ้าตัวอยู่ในพื้นที่สน.คันนายาวนะฮะถูกนำมาคุมตัวที่สน.คันนายาวก่อนแล้วหลังจากนั้นถูกนำตัวไปเจอกับพลตำรวจตรีกำพลผู้การจังหวัดชลบุรีเขาอ้างว่าแบบนี้นะฮะหลังจากที่ไปเจอท่านผู้การจังหวัดชลบุรีแล้วเนี่ยมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของคดีมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของเส้นทางทางการเงินที่มันมีเงินสีเทาไปพัวพันกับครอบครัวแล้วหลังจากนั้น ทางท่านผู้การก็มีการเอ่ยปากบอกว่าเรื่องนี้ธนินวัฒน์หรือว่าในเป้เนี่ยผู้การท่านพูดอย่างนี้นะฮะบอกว่าเป้ เรื่องนี้มันมีทางออก แล้วหลังจากนั้นผู้การก็เอ่ยประโยคนี้ขึ้นมาครับว่าเอาอย่างนี้เป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา นี่นะฮะ นี่คือสิ่งที่ทางฝั่งของนายเป้หรือว่านายธนินวัฒน์มีการให้การกับทางตำรวจแล้วมันก็มีการรายงานออกมานะครับว่ามีเหตุการณ์นี้ คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นทางพลตำรวจตรีกำพลท่านผู้การชลบุรีเนี่ยได้พาตัวนายธนินวัฒน์หรือว่านายเป้คนนี้ออกจากห้อง แล้วในขณะนั้นเอง มีคนคนหนึ่งเข้ามาฮะซึ่งคาดว่าก็คงจะเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการนี้ด้วยนะฮะก็คือนายต้นหรือนายพิสิทธิ์เดินเข้าห้องมาแทนครับแล้วก็มีการดึงตัวนายเป้ผู้ต้องหาไปพูดคุยเกี่ยวกับการเคลียร์คดีโดยตอนแรกมีการเรียกเงิน ทางฝั่งของนายเป้คนนี้120 ล้านบาทนะครับเป็นค่าเคลียร์คดีแต่ทางเป้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีการเสนอเงินไปตอนแรกเนี่ยก็คือ20 ล้านแต่พอเจอตัวเลขจริงๆว่าจะเอา120เนี่ยเขาบอกตกใจมากนะฮะสุดท้ายมีการต่อรองกันจนเหลือ65 ล้านบาทแต่ไม่นานหลังจากนั้นมีอีกคนหนึ่งฮะชื่อว่านายวีระหรือว่านายบอยเข้ามาร่วมพูดคุยด้วยแล้วก็บอกกับเป้ว่า มึงอยู่เฉยๆแล้วกันเนียนกริปพี่เคลียร์ให้จบแล้วเดี๋ยวมึงไปหาเงินมาจ่ายที่ไอ้ต้นเลย คุณผู้ชมฮะจากรายงานมันมีคำพูดเหล่านี้จากการกล่าวอ้างของผู้เสียหายจริงๆนะฮะ ในขณะเดียวกันเป้ยังเล่าต่อด้วยนะครับว่าหลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มของวันเดียวกันเมื่อมีการตกลงเรื่องของเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือ65 ล้านบาทในการเคลียร์คดีตำรวจชุดดังกล่าวได้มีการพาตัวกลุ่มผู้เสียหายนี้นะฮะ ออกจากตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีโดยพาขึ้นรถโตโยต้าอัลฟาร์ดสีแดงขออภัยนะสีดำป้ายแดง โดยเป้บอกว่านั่งไปกับนายบอยไปที่ชั้น 4 ของสภ.บางละมุงซึ่ง เป็นที่ทำการของสอปส.นี่นะฮะศูนย์ปฏิบัติการเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะของตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีหลังจากนั้นตัวของนายต้นกับนายบอย2คนนี้นะครับก็ได้ติดต่อผู้เสียหาย ขออภัยฮะได้ให้ตัวนายเป้ผู้เสียหายติดต่อเพื่อนเพื่อให้หาเงิน65 ล้านบาทมาเคลียร์ ก็เห็นบอกว่ามีการถูกคุมตัวในวันที่ 24 พฤษภาคมนะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งผู้เสียหายเองโดยพฤติการทั้งหมดมันละเอียดมากนะฮะแต่ว่าผมจะเล่าคร่าวๆว่าเขาเลยมีการไปพยายามติดต่อเพื่อนหลายๆคนนะฮะเพื่อรวบรวมเงินประมาณ65 ล้านบาทมาเคลียร์คดีแต่บางคนที่มีชื่อมาเกี่ยวข้องด้วย ก็โดนทางฝั่งนายบอยกับทางฝั่งนายต้นเรียกเงินเพิ่มอีก20 ล้านบาท นี่นะฮะคุณผู้ชมครับสุดท้ายก็บอกว่าเขารวมตัวกันได้เนี่ยกลุ่มคนที่ไปเกี่ยวกับพนันออนไลน์นะฮะแล้วก็กลายเป็นว่าถูกรีดรับเงินแบบนี้ เขารวมตัวกันได้ว่าโดนเรียกเงินไปทั้งหมดคือ85 ล้าน2แสนบาทนะครับ6คนด้วยกันเลยสุดท้ายตัดสินใจเข้าแจ้งความที่ตำรวจภูธร คูคตสถานีตำรวจภูธรคูคตที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะฮะ แล้วก็เลยกลายเป็นรายงานดังกล่าวตามที่ปรากฏอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็เบื้องต้นคุณผู้ชมครับตอนนี้มีรายชื่อในส่วนของตำรวจนะฮะชุดที่มีการก่อเหตุดังกล่าวนี้ตามรายงานเลยเนี่ยคือ10คนด้วยกันตำรวจเนี่ยจะแบ่งออกเป็น8คนนะครับส่วนพลเรือนคือ2คนนั่นก็คือบอยกับต้นนั่นเองที่เป็นคนเดินเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมฮะโดย8คนนี้เนี่ยคนที่น่าตกใจมากๆก็คือนี่แหละฮะ ทางท่านผู้การจังหวัดชลบุรีพลตำรวจตรีกำพลนะครับ ซึ่งล่าสุดมีรายงานมาเหมือนกันนะฮะว่าผู้สื่อข่าว ก็พยายามจะติดต่อสอบถามไปยังท่านแต่ปรากฏว่าท่านก็มีการแจ้งว่าไม่สะดวกที่จะตอบคำถามในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการออกมาพูดถึงคดีดังกล่าวนี้แล้วนะครับโดยทางพลตำรวจโทอาชยนไกรทองนะครับ ได้มีการชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวโดยท่านระบุว่าตอนนี้ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับได้มีการสั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนแล้วก็ตั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าคณะทำงานเพื่อสางคดีนี้ด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อราชการนะครับล่าสุดมีคำสั่งให้ทางท่านผู้บังคับการ แล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ถูกกล่าวหาทั้ง8นายในพื้นที่ภูธรจังหวัดชลบุรีและตำรวจไซเบอร์อีก1ท่านมาช่วยราชการประจำส่วนปฏิบัติการส่วนหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าคดีจะเสร็จสิ้น นี่นะฮะสั่งเด้ง8นายตำรวจนะฮะ ซึ่งก็มีทั้งตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ชลบุรีแล้วก็มีตำรวจไซเบอร์รวมอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าอีก2คนเนี่ยเป็นพลเรือนนะฮะเท่ากับว่าผู้ก่อเหตุ ในขบวนการนี้ตามที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยมีด้วยกัน10คนนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ คุณผู้ชมครับจากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดทางเจ้าหน้าที่มีการบอกว่าเดี๋ยวจะมีการลงพื้นที่แล้วก็มีการเรียกสอบเพิ่มเติมอีกนะฮะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งนอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะทางท่านโฆษกเนี่ยยังมีการชี้แจงด้วยนะครับบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวทางท่านผู้การเนี่ยก่อนหน้านี้ เพิ่งจะได้รับรางวัลกับทางท่านผบ.ตร.ด้วยนะฮะ รับรางวัลชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่ทางจราจรนะครับนี่คือภาพก่อนหน้านี้นะฮะแต่กลายเป็นว่าหลังจากวันนั้นไม่นาน ก็มาเกิดข่าวเช้านี้จนได้นะครับ คุณผู้ชมฮะล่าสุดทางท่านบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานซึ่งตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าคณะชุดสืบสวนในการจะสางคดีนี้แล้วนะครับท่านก็มีการให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวเรานะครับว่าตอนนี้มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะครับเตรียมขอศาลอนุมัติออกหมายจับแล้วก็ออกหมายเรียกผู้กระทำความผิดมากกว่า10คนซึ่งหากศาลอนุมัติแล้วเนี่ยจะมีการเรียกตัวมารายงานที่สโมสรตำรวจในวันพรุ่งนี้เลยนะครับส่วนจะมีบุคคลระดับ ผู้บังคับการหรือไม่ท่านบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้แต่จากรายงานมันมีแบบนี้นะฮะแต่เบื้องต้นวันนี้เนี่ยเวลา 19 นาฬิกานะฮะท่านจะมีการเดินทางไปประชุมกับพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ทั้งหมดที่สโมสรตำรวจซึ่งก็อาจจะมีการเรียกตัวข้าราชการตำรวจทั้ง8นายที่มีรายชื่อว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้เข้ามารายงานตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับฟังเสียงท่านหน่อยนะฮะท่านบิ๊กโจ๊กครับบิ๊กโจ๊กครับ
มันเป็นรายละเอียดมันเป็นเนื้อหาสาระในสำนวนนะครับนะนะเดี๋ยวขอไม่พูดก่อนได้ไหมเดี๋ยวให้ศาลออกหมายมีหมายเรียกก่อนเลยเดี๋ยวพี่จะบอกนะได้ไหมคะทั้งออกหมายจับทั้งขอหมายเรียก
อ่า
นะ
ค่ะ
นะครับ
พรุ่งนี้ที่สโมสรตำรวจแต่ยังไม่ระบุเวลาใช่ไหมคะขึ้นอยู่กับศาลแสดงว่าเรื่องนี้มีมูลใช่ไหมคะพี่
นะ ใช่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  ก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ไหมนะ
ค่ะ
นะโอเคตอนนี้กำลังทำอยู่นะ
ค่ะขอบคุณ
นะครับนะโอเคครับสวัสดี
ค่ะ
นี่
ครับ
คุณผู้ชมครับเบื้องต้นเนี่ยจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปก่อนนะครับก็คือตามมาตรา 157 นะฮะฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็มาตรา 149 นะครับฐานเรียกรับผลประโยชน์ นี่นะฮะก็อยู่ระหว่างรอศาลอนุมัติออกหมายจับนะฮะซึ่งการที่ศาลจะออกหมายจับได้นั้นพยานหลักฐานต้องเพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าตามที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะ 19 นาฬิกาวันนี้จะมีการประชุมคดีนี้อีกทีหนึ่งนะครับที่สโมสรตำรวจ ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะวันนี้ ทางทีมข่าว Workpoint เนี่ยมีการเดินทางย้อนไปที่จุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดที่ ตามคำกล่าวอ้างของฝั่งผู้เสียหายเนี่ยบอกว่ามีการนัดเอาเงินมอบให้กับทางฝั่งของกลุ่มตำรวจเนี่ย ที่นี่นะครับที่ซอยหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วกันในพื้นที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยจุดนี้เป็นจุดที่ทางผู้เสียหายเนี่ย มีการนำเงินประมาณ30กว่าล้านนะครับ นี่นะฮะมามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ โดยเบื้องต้นเนี่ยทางทีมข่าวมีการคุยกับชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าพอจะมีการเห็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติตามไทม์ไลน์ของเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นหรือไม่ ซึ่ง คุณป้าท่านนี้ก็ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเอาจริงๆมันมีรถต้องสงสัยที่ขับเข้ามาในหมู่บ้านด้วยความเร็วผิดปกติแต่ตอนนั้นไม่ได้เอะใจแต่อย่างใดนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวนี้หรือไม่ลองฟังดูหน่อยนะครับ
ช่วงบ่ายๆนะ
มันเป็นยังไงวันนั้นป้าอยู่ตรงไหน
ก็ ป้าก็อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ยเราเห็นเขาวิ่งมาจากทางโน้นแล้วเขาวิ่งเข้าไปเลย
อ่า อืม
เอาวิ่งเข้าไปแล้วป้าก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้ติดใจว่าจะเป็นแต่คิดอยู่ว่าไม่ใช่รถในหมู่บ้าน เพราะว่าไม่เคยเห็นอย่างนั้นนะแต่ว่าเขาก็วิ่งเข้าไปเลย
อืม
วิ่งเข้าไปทางท้ายซอยอ่ะ
อืม
แต่ป้าก็ไม่ได้สังเกตแล้วก็ไม่ได้สงสัยอะไรว่า จริงๆนะคิดว่าเป็นรถเขาจะมาหาญาติเขาหรือยังไง แต่ก็ไม่ได้ติดใจว่าจะเป็นรถอะไร
อื ม
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็น เรื่องใหญ่เลยนะครับกับเหตุการณ์นี้ที่มีรายงานออกมา ตำรวจ8นายนะครับในพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี แล้วก็มีตำรวจไซเบอร์แล้วก็มีพลเรือนอีก2นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่า ทางคดีเองเนี่ย ก็น่าจะต้องเป็นทางภาคหนึ่งนะฮะในพื้นที่ปทุมธานีเนี่ยฮะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ผู้เสียหายไปแจ้งความเอาไว้ ส่วนทางวินัยก็น่าจะเป็นทางต้นสังกัดของแต่ละท่านนะฮะที่มีรายชื่อไปเกี่ยวข้องอย่างตำรวจชลบุรีเนี่ยก็ต้องให้ทางต้นสังกัด ทางฝั่งชลบุรีนะฮะเป็นการพิจารณาในเรื่องของวินัยไปแล้วในขณะเดียวกัน คุณผู้ชมฮะก็มีตำรวจไซเบอร์นะฮะที่มีรายชื่ออยู่ใน8รายชื่อว่ามีส่วนกับขบวนการทั้งหมดนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อนะครับ สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็สะเทือนวงการสีกากีเลยทีเดียวนะครับ